อาราโฮเผยทำงานหนักเพื่อจะพัฒนาตนเองในครั้งนี้นะ เกินเท่าตัวแล้วเผยสถิติสุดช้ำ Liverpool บูกว่าฤดูกาลก่อนแม้จะผ่านแค่ครึ่งทางไปแล้วก็ตามที ฤดูกาลนี้ยุ่งยากมากเลยนะสาวสุดแสบแก้แค้นแฟนเก่าสมัครจดหมายข่าวทุกทีมที่ชนะ Liverpool ในครั้งนี้ มีแต่ออกไม่มีเข้าเลย Liverpool จอจะปล่อยแข้งรายที่สองหลังอีกรายเปิดตัวกับทีมใหม่แล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางโรนัลด์ อาราโฮพยายามจะแก้ไขจุดอ่อนของตนเองด้วยการทำงานอย่างหนักจนกระทั่งบรรลุเป้าหมายในการก้าวขึ้นมาเป็นขุมกำลังหลักของทัพอาซูกราน่าซึ่งทางโรนัลด์ อาราโฮคนนี้กองหลังทีมชาติอุรุกวัยของบาร์เซโลนาเปิดเผยนะว่าเขาต้องใช้ความพยายามและก็ฝึกซ้อมพิเศษเพื่อจะพัฒนาตนเองและแก้ไขจุดอ่อนบางอย่างจนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักในแนวรับของทัพอาซูกราน่าในปัจจุบันตามการรายงานจากทางเดียริโอสปอร์ตเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา บาร์เซโลนาเซ็นสัญญากับทางอาราโฮตั้งแต่นักเตะอายุ สิบเก้า ปีและก็ส่งลงเล่นกับทางบาร์เซโลนาเบแต่กองหลังชาวอุรุกวัยใช้เวลาไม่นานนักก่อนจะก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในยุคของแอร์เนสโต บาเบเดอย่างไรก็ตามอาราโฮยังแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนในช่วงแรกโดยเฉพาะการครองบอลและการจ่ายบอลจนกลายเป็นตัวเลือกลำดับท้ายเนื่องจากมีผู้เล่นคนอื่นๆที่มีเทคนิคที่เหนือกว่าก่อนที่กองหลังชาวอุรุกวัยจะพัฒนาตนเองจนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในแนวรับของทีมชุดปัจจุบันโดยตอนที่ผมมาถึงบาร์เซโลนานั้นผมสัมผัสบอลสามครั้งและเสียบอลถึงสามครั้งมันทำให้ผมผิดหวังเป็นอย่างมากผมคิดว่าผมสามารถเก่งขึ้นได้ด้วยการทำงานอย่างหนักผมจะกลับไปฝึกซ้อมในลานกว้างผมจะควบคุมและก็ผ่านบอลและถ้าเราฝึกซ้อมในตอนเช้าผมจะมาในตอนบ่ายเพื่อจะฝึกซ้อมคนเดียวอีกครั้งอาราโฮคนนี้อธิบายถึงการทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขจุดอ่อนของเขาโดยอาราโฮแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นซึ่งเห็นได้จากการที่เขาพยายามจะผ่านบอลอย่างกล้าหาญและก็พาบอลขึ้นมาสู่แดนกลางเป็นระยะจากสถิติระบุเลยว่ากองหลังวัยสามปีรายนี้จ่ายบอลยาวสำเร็จ สามจุดสี่ ครั้งด้วยอัตราความสำเร็จ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรายการนี้เขายังจ่ายบอลเสี่ยงสำเร็จ สองจุดห้า ครั้งด้วยอัตราความสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตัวเลขเหล่านี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด หรือว่าประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และก็ หนึ่งจุดสอง หรือประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อซีซั่นที่แล้ว เปิดสถิติเลวร้ายของ Liverpool หลังพ่ายไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนตกรอบ สี่ เอฟ เอ คัพ ทำให้ในฤดูกาลนี้พวกเขาแพ้มากกว่าฤดูกาลที่แล้วซึ่งมีลุ้นสี่แชมป์เกินเท่าตัวไปเป็นที่เรียบร้อย โดย Liverpool แพ้ไบรตันเป็นต่อสองจากทีเด็ดของคาโอรุมิโตมะยิงประตูชัยอย่างเหนือชั้นในช่วงทดเจ็บส่งผลให้ความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้ Liverpool ปราชัยเป็นครั้งที่เก้าจากการลงสนามเพียงแค่สามสิบเอ็ดนัดรวมทุกรายการในรายการนี้ซึ่งมากกว่าซีซั่นที่แล้วที่หงแดงลุ้นแชมป์ถึงสี่รายการลงเล่นมากถึงหกสิบสามเกมแต่พ่ายเพียงแค่สี่นัดเท่านั้นสำหรับ Liverpool นั้นเหลือโอกาสลุ้นแชมป์แค่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพียงแค่ถ้วยเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้แต่ก็ต้องเจอกับของแข็งอย่างทาง Real Madrid แชมป์เก่าจากทางลาลิกาสเปนที่เคยแพ้ในรอบชิงชนะเลิศซีซั่นที่แล้วส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ยแทบจะหมดหวังแล้วหลังจากมีเพียงแค่ยี่สิบเก้าคะแนนรั้งอันดับที่เก้าตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลถึงมากถึงยี่สิบเอ็ดแต้มในครั้งนี้ สาวรายหนึ่งกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันทีเมื่อเธอสารภาพว่าแก้แค้นแฟนเก่าด้วยการสมัครรับจดหมายข่าวของทุกทีมที่ชนะ Liverpool ให้กับเขาและฤดูกาลนี้เธอยุ่งมากเลยนะซึ่งทางโปรเจกต์หนังสือสารภาพบาปทางโลกออนไลน์เปิดเผยถึงคำสารภาพของหญิงสาวรายหนึ่งว่าเธอนั้นจัดการแก้แค้นแฟนของเธอด้วยการสมัครจดหมายข่าวทุกฉบับที่เอาชนะ Liverpool ให้กับเขาได้ โดยทางสาวนิรนามทางโลกออนไลน์เปิดเผยได้ว่าแฟนหนุ่มของเธอเป็นแฟนบอลหงแดงและหลังจากแยกทางกันเธอก็เสียใจเป็นอย่างมาก จนอยากจะแก้แค้นเขาด้วยวิธีสุดแสบในแบบฉบับของเธอเธอจึงวางแผนที่จะใช้อีเมลของแฟนเก่าสมัครรับจดหมายข่าวจากทุกทีมที่เอาชนะ Liverpool ได้และเธอก็ไม่ได้คิดว่าในฤดูกาลนี้เธอจะมีงานยุ่งมากมายสักขนาดนี้ ฉันมีแฟนเก่าคนหนึ่งที่นับตั้งแต่ได้รู้ว่าเขาทำให้ฉันเจ็บปวดแค่ไหนฉันก็บล็อกเขาทุกทางและเมื่อไหร่ก็ตามที่ Liverpool แพ้ฉันก็จะสมัครจดหมายข่าวทางอีเมลให้กับเขาได้รับข่าวจากทีมใดก็ตามที่เอาชนะพวกเขาได้ฉันไม่เคยยุ่งยากแบบฤดูกาลนี้มาก่อนเลยทางนี้ Liverpool มีผลงานที่แย่ในฤดูกาลนี้โดยพวกเขาแพ้ไปแล้วหกนัดในเกมลีกและเพิ่งตกรอบ เอฟ เอ คัพไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้ว่าทีมระส่ำ Liverpool ก็จ่อปล่อยนักเตะในการย้ายทีมรายที่สองก่อนจะปิดตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกมกราคมนี้หลังรายแรกเปิดตัวกับทีมใหม่แล้วโดยการที่ทาง The Atlantic สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีรายงานข่าวได้ว่า Liverpool ทีมอันดับเก้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้จะปล่อยตัวนาธาเนียลฟิลิปปราการหลังตัวสำรองไปให้กับทางกาลาตาสลายจากฝูงลีกสูงสุดตุรกีก่อนจะปิดตลาดนักเตะในฤดูกาลหน้าหนาวนี้ โดยแหล่งข่าวระบุนะว่าการาตาสลายเนี่ยกำลังเจรจากับ Liverpool ถึงสามทางเลือกในการเซ็นสัญญากับทางนาธาเนียลฟิลิปทั้งการยืมตัวชั่วคราวจนจบฤดูกาลนี้ยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์นี้หรือเซ็นสัญญาแบบถาวรก่อนจะปิดตลาดซึ่งแนวรับไว้ชาติรายนี้ยังเหลือสัญญากับทางหงส์แดง Liverpool อีกสองปีครึ่งถูกตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่สิบล้านปอนด์หรือประมาณสี่ร้อยสิบล้านบาทสำหรับทางนาธาเนียลฟิลิปนั้นเพิ่งจะได้ลงเล่นเพียงแค่ห้าเกมรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้และเป็นตัวจริงเพียงแค่สองนัดหลังจากตกเป็นตัวเลือกที่ห้าในแผงหลังต่อจากทางเฟอร์จิลฟันได เชอร์อัลมาติฟ อิบราฮิมาโกนาเต้ และก็โจโกเมส นอกจากนี้ Liverpool ก็เพิ่งจะเรียกตัวริชดิเบรียมกลับมาจากสัญญายืมตัวของแบล็กพูลอีกด้วย ทำให้เจ้าตัวต้องย้ายทีมเพื่อจะหาโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ ขณะเดียวกัน Liverpool ก็ยืนยันนะว่าได้ปล่อยตัวลุคแชมเบอร์ให้กับทางคิวมานอกทีมในลีกสูงสุดของทางสกอตแลนด์ยืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ ซึ่งแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีรายนี้เคยลงเล่นในกับทางหงส์แดง Liverpool ปะทะกับทาง Manchester United ในศึกแดงเดือดที่ประเทศไทยเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วได้เปิดตัวกับทางคิวมานอกเป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้ ฮาวิเอเรียสกองกลางดาวรุ่งของหงส์แดง Liverpool ให้คำมั่นสัญญานะว่านักเตะทุกคนจะพยายามสู้ต่อไปเพื่อเกียรติยศและก็แฟนบอลในการกลับมาทำผลงานให้ดีอีกครั้งหลังจากพ่ายไบรตันเป็นต่อสองตกรอบ เอฟ เอ คัพรอบสี่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดย Liverpool แชมป์เก่าจอดอยู่แค่เพียงแค่รอบสี่หลังโดนไบรตันแซงกลับมาชนะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเราจะสู้ต่อไปเพื่อแฟนบอลและตราสัญลักษณ์ของสโมสรนักเตะวัยสิบเก้าปีรายนี้ทำประตูขึ้นนำให้กับทางทีมไปก่อนแต่สุดท้ายก็มาพ่ายก้าวหลังเกมในครั้งนี้มันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากจนถึงเวลานี้ในการซ้อมวันพรุ่งนี้และตลอดทั้งสัปดาห์เราต้องแก้ไขสิ่งต่างๆมากมายให้ถูกต้องมันขึ้นอยู่กับเราจะมีคู่แข่งที่ยากในเกมถัดไปเราต้องมองดูตนเองแต่ในเวลาเดียวกันนั้นเราต้องปลุกตนเองขึ้นมาเหตุผลที่เราประสบความสำเร็จจนถึงตอนนี้เพราะจำนวนการต่อสู้ที่เรามีงานหนักที่เราทุ่มเทลงไปในสนามซ้อมความกระหายและก็ความปรารถนาที่จะลงเล่นเพื่อแฟนๆและสโมสรที่เราเชื่อมั่นอยู่เสมอในขณะนี้ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกคว้านักเตะใหม่มาร่วมทีมอีกแล้ว และล่าสุดทีมของกุนซือสตีฟคูเปอร์ก็กำลังจะดึง จอห์นโจเชลฟี่ อดีตกองกลาง Liverpool วัย สามสิบ ปี มาจากทางนิวคาสเซิลอีกหนึ่งรายในตลาดเดือนนี้ โดยเจ้าตัวนั้นได้เข้าตรวจร่างกายกับทีมเจ้าป่าแล้วสำหรับทางซีซั่นนี้ซาเวียนั้นอดีตขุนพลทีมชาติอังกฤษได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับสาริกาดงแค่สามนัดเท่านั้น และกำลังจะหมดสัญญากับทีมอีสานในช่วงซัมเมอร์ด้วยจึงทำให้ทางเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของเดอะแม็กพายไม่คิดจะรั้งเขาเอาไว้ ผมไม่ขอปฏิเสธเลยว่าเจ้าจอนโจ้เนี่ยกำลังจะเข้ารับการตรวจร่างกาย เพราะพวกคุณเองก็ได้เห็นแล้ว และหากขั้นตอนเป็นอันลุล่วงในครั้งนี้ เราก็จะคุยกันถึงเรื่องนี้ คูเปอร์เอ่ยเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา ก่อนจะพาทีมลงเล่นในเกมคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดที่สอง บู๊กับทางแมนยูที่สนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในคืนวันพุธนี้ ทางนี้ทางเชลเวียนะฮะลงเล่นในกับทางนิวคาสเซิล สองร้อยสอง นัด ในทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางสวอนซีซิตี้เมื่อปี สองพันสิบหก และก็ยิงไปได้ สิบแปด ประตู อีกทั้งจะเป็นการเสริมทัพรายที่สองในช่วงเดือนนี้ทีมเจ้าป่าต่อจากทางคริสวูดก่อนหน้าที่ย้ายมาจากทางทีมสาริกาดงแบบยืมตัวในครั้งนี้นั่นเอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ